สิ่งที่ทำคือความดี สิ่งที่มีคือคุณธรรม สิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณนะจ๊ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ลูกค้าที่สั่งผักเข้ามานำยายทองรัวๆ รัวๆ เนาะจ้ะเนาะ วันหยุดเป็นวันหยุดของผู้ใดหลายๆ คนเนาะจ้ะ มื้อนี้เนาะ แต่ว่าสำหรับยายทองบ่มีดอกจ้า สำหรับคำว่าวันหยุดของยายทองบ่เคยมีจ้า มีแต่วันทำงาน มีแต่วันสร้างรายได้ มื้อนี้ยายทองก็มาเก็บผักคือเก่า เก็บผักป่านี่จ้า มื้อนี้จ้า เก็บผักกาดกวางตุ้งออกดอกอย่างสวยงาม ออกดอกงามงามเพื่อนๆ จ้ะ ยายทองก็สิมาเก็บผักป่านี่แหละจ้า ลูกค้าเยอะจ้ะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปเรียวมานี่ ลูกค้ายายทองหลายขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อนๆ เอ้ย บ่ได้อยู่ได้เซาดอกจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อเพื่อนๆ หรือลูกค้าแม่ค้าที่เข้ามาสนับสนุนมาอุดหนุนยายทองจ้า เก็บผักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปเยี่ยมบ้านเพื่อนจ้า